มาขายทุกปีเลยเหรอครับ
ก็ตลอดเลยค่ะ
เหรอแล้วพ่อแม่ไม่เป็นห่วงเหรอครับมาเจอแต่ผู้ชายแบบนี้ครับ
พ่อแม่บอกว่าให้อยู่กับผู้ชายเยอะๆจะได้เข้มแข็ง
จริงหรือเปล่าครับอ๋อถ้าต้องการอย่างนั้นก็ชิดเลยครับชิดเลยครับ เหรอฮะชื่ออะไรครับผม
ชื่อตุ๊กตาค่ะ
เหรอฮะชื่อพ้องกับพี่ครับ
ชื่ออะไรฮะ
พี่ชื่อตุ๊กติ๊ก เฮ้ยมายุ่งอะไรกับเขาวะเฮ้ย
วันนี้มาเกณฑ์ทหารไงพี่
ก็ใช่ไง
อยากได้จากน้องเขาสักใบหนึ่ง
ใบแดง
ใบว่ารักงอก บอกว่ารักไง
เอาไม่เป็นกระเทยเหรอครับ
พูดอะไรครับ
คุณไม่เป็นกระเทยเหรอ
กระเทยอะไรคุณ
คุณนั่งข้างผมเมื่อกี้ดิคุณจีบปากจีบคอ คุณจูบปากไอ้ตั๊กด้วย
เฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนี้ใส่ละเอ๊ะมีน้ำอะไรมั้งหลบ
มีหลายน้ำเลยจ้า
น้ำอะไร
น้ำอะไรดีจ้า
โอ้ยนี่แก้วไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอานี่เป็นผู้ชายเหรอครับ
เฮ้ยคุณผมผู้ชาย
ผู้ชายทำไมติดอันนี้ล่ะครับ
อ๋อพอดีผมอุดหนุนน้องมันเมื่อกี้อุดหนุนน้องเขา
แต่กระเป๋าเขาไม่ใช่นะฮะ
เฮ้ยคุณกระเป๋าน้องสาวผม
ผู้ชายจริงๆเหรอ
โถคุณแหมผมก็มีอะไรเหมือนคุณแหละ
ตัวเองแบ่งให้เราขายมั้งสิเผื่อเราจะมีใครมารุมล้อมเนี่ย
เข้ามา
อี
โอ้ยอิ่มว่ะ
หรือว่าดวงเราไม่ฉลกกับน้ำ
ออกไปได้แล้วไป
เอา
เอาสองแก้วเลยดีกว่า
สองแก้วนะคะ
นะฮะ
ขายหลอดใหญ่ค่ะ
ใส่นมเยอะๆได้ไหมฮะ ไม่ใช่ฮะใส่นมเยอะๆฮะ
หลังคุณขาวมากเลยครับผมนะครับถ้ามีโอกาส
สวัสดีนั่งเลยแล้ว มา อันนี้เราคัดเลือกยังคัดเลือกแล้วไป
รอนี่
วันนี้ก็เป็นวันที่3ของการคัดเลือกทหารนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่ามากันครบหรือเปล่าวันนี้นะครับเรามีทหารคัดเลือกกันทั้งหมดนะครับ9คนด้วยกันขอเช็คหน่อยนะครับคนละ1 2 3 4 5 6 7 8มาไม่ครบยังขาดอยู่ครับ
ก็นั่นไงคะนี่เขาเป็น
อันนี้คือว่าเป็นแล้วครับผมขออนุญาตเช็คชื่อสักนิดนึงนะครับว่า ใครหายไปนะครับ
อ้าวไม่เปิดแล้วเหรอ
ทำไม
นึกว่ามายืนทำไม
นี่ยังจะเอาอยู่เหรออ๋อถึงว่ามายืนอยู่งี้
รออยู่
ใช่ไหม
คนละวัน
คนละ ทำไม
ทำกันบ้าน
เปิดใหม่
จะได้สบายใจ คนแรกนะครับนายทัศน์ครับ
มาครับค่ะ
อะไร
มาครับ
คนที่สองนายจักริดครับ
มาครับ
คนที่สามนายตีเนตรครับ คนที่สี่ภูมิทัศน์ครับ
มาครับ
คนที่ห้าสักกลินใช่ป่ะเรา
มาครับ
ดีมาก
เงาะเงาะ
<laughs>
หันไปเต็มๆเลยเงาะเงาะ
ที่นี่ไม่ใช่ตลาดสด
เขาขายเงาะ
เข้าใจไหม เรามาคัดเลือกทหารเพื่อรับใช้ชาติ
มึงก็ไม่มีอะไรเล่นเนาะ
ไม่ควรจะนำอะไรเข้ามากินในบริเวณนี้จ้ายึดเงาะ
เอาไว้ไหนเงาะครับผม
เอามา
อย่าไปสนใจนะครับลูกเหี่ยวกินไม่ได้หรอกครับ
คนที่7นะครับ คุณฉลอม
มาครับ
คนที่8คุณชัดชัย
หนูค่ะ
คนที่9นายเชิงชาย
มาค่ะ
นายเชิงชาย
ค่ะ
ออกมาหน้าแถวนี้
เดี๋ยวนะเธอคือเชิงชายเหรอ เธอคือเชิงชายเหรอ
นี่เขาเป็นผู้ชายนะ
เธอเป็นกระเทยเหรอเชิงชาย
ใช่ค่ะ
มึงเพิ่ง เมื่อกี้
เชิงชาย เธอเป็นเหรอ ไม่ตายแล้วโอ้ยแป้งจะแตก ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นนะเนี่ย นี่ฉันไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันนะ นี่เองฉันไม่รู้จริงๆนะ
เชิงชาย
แปลงยังแปลงยัง
แปลงแล้วค่ะ
ไม่มือแปลงฟันยัง
เหลืองอย่างนี้เอง ผู้ชายเข้าใจไหมเกิดมาได้รับใช้ชาตินั่นคือความภูมิใจของครอบครัว น้องเข้าใจไหมคนเราเนี่ยนะ ลูกผู้ชายเนี่ยถ้าเราได้รับใช้ชาติเนี่ยนะ ครั้งหนึ่งเราจะมีความสุข เชื่อพี่ ฮะจับไป โอ้ยไอ้เร็ว นี่กำลังปลอบใจทหารมันเป็นวิธีปลุกใจให้รักชาติเชื่อพี่
ค่ะ
หมู่ครับบ้านน้ำท่วมเหรอครับ
ใบแดงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ทหารทำได้ทุกอย่าง ถ้าไม่เชื่อไอ้น้อง เองเลย